สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับภาษาไทยวันละคำกับครูวิมลกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ภาษาไทยวันละคำวันนี้ เสนอคำว่า วิชา วออิวิ ชออาชา วิชา หมายความว่า ความรู้ที่ได้จากการเล่าเรียนหรือฝึกฝน ต่อไปเรานำคำว่า วิชา มาแต่งประโยคกันเลยนะคะ ครูวิมลสอนวิชาคณิตศาสตร์ อีกรอบนะคะ ครูวิมลสอนวิชาคณิตศาสตร์ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับภาษาไทยวันละคำวันนี้ เด็กๆอย่าลืมนำไปฝึกท่องฝึกอ่านกันนะคะสำหรับวันนี้ครูวิขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ